สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนน้องๆชาว YouTube ทุกคนพบกับผมโนเบลกับช่อง AKP นะครับ ช่องที่พูดถึงไลฟ์สไตล์การงานของผู้แทนสายฮาแบบเบลนี่เองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ น่าจะได้พูดถึงไลฟ์สไตล์สักทีนะครับ ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งมากๆนะครับ ทักมาตลอดเลยว่าพี่เบลเมื่อไหร่จะทำคลิป เอ่อแบบวันหนึ่งทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งว่าวันหนึ่งเบลทำอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมกรานะครับ ซึ่งตอนนี้ในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะมีการซื้อขายงบกันหลาย ๆ ตัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบริษัทเบลก็มี product หลาย product ที่สามารถนำเสนอได้ในแต่ในงบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณหกโมงสามสิบหกนาทีนะครับ ตอนนี้เบลก็กำลังแต่งตัวแล้วก็กำลังจะออกบ้าน ซึ่งวันนี้เบลกำลังจะไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายทั้งวันเลยนะครับว่าวันนี้ว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยว แต่งตัวก่อนนะครับ แล้วก็ ออกไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างนะ เรียบร้อยแล้วลืมเซ็ตผมครับ เดี๋ยวเซ็ตผมก่อน โหถ้าไม่ดูกระจกนี่ก็ลืมนะว่าไม่ได้เซ็ตผมเนี่ย โอเค บางทีก็แล้วแต่นะครับ ไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องออกเช้าอย่างอย่างเคสนี้ ทุกครั้งนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่างบมันลงมาแล้ว แล้วเรามีเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะครับที่จะต้องวิ่งให้ทันแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้อง เอ่อช่วงนี้อาจจะต้องทำงานหนักหน่อย เพราะว่าเดือนนี้แพลนไว้ว่า ทั้งเดือนนะต้องทำงานหนักหน่อยครับ เพราะงบมันเยอะและลงหลายจังหวัด นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาชม รอบๆบ้านสักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็เตรียมอันนี้กระเป๋าเสื้อผ้านะครับ เตรียม นะครับ อ่า เรียบร้อยฮะ กำลังจะออกแล้ว อันนี้ก็เตรียมของไว้เผื่อนะครับ เผื่อว่าแบบ จะต้องได้มีการนำเสนอนะครับก็เตรียมไปพอดีว่ามีเครื่องติดอยู่กับรถ โอเค เสื้อผ้าครบ และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับ Let's go กำแพงเพชร บาย ตอนนี้ผมก็ถึงที่โรงพยาบาลแรกในจังหวัดกำแพงแล้วนะครับนั่นก็คือโรงพยาบาล อะไรเนี่ย โอ้ย ง่วงนอน นะครับ โรงพยาบาล คลองลานนะครับ ปกติเนี่ยคลองลานเนี่ยในจังหวัดนครสวรรค์ ถือว่า มันเป็นน้ำตกอะนะครับ เราก็จะมาเที่ยวน้ำตกคลองลานกันอะไรแบบเนี้ยนะครับ <coughs> จริงๆนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มาโรงพยาบาลคลองลาน นะครับ <coughs> เพราะ เออลืมบอกไปว่าเพิ่งได้รับเขต เพิ่งเริ่มจะเริ่มทำเขตกำแพงเนี่ยในในปีนี้เป็นปีแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อที่คลองลาน มีอะไรบ้างนะครับ ผมนอกจากน้ำตกที่สวยแล้วนะครับ มีงบอะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเข้าไปเสร็จปุ๊บมีผลยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะ เริ่มลงมาแรกกันเลย let's go ลมลื่นดีจังเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ทำการเข้าโรงพยาบาลคลองลานเรียบร้อยนะครับ ไม่สวยเหมือนอย่างน้ำตกเลยนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็เรียกได้ว่ามามาไม่ทันแล้วนะครับ เขาได้ทำการ จัดการซื้อกันไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เรียกว่าตกรถนะครับ ก็จริงๆเป็นอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ แต่เนื่องด้วยแบบ ปีนี้เพิ่งเริ่มทำนะครับ แต่ว่า นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดเนี่ย หลังจากที่ได้เข้ามาทำงานแล้วเนี่ย เออได้เข้ามาโรงพยาบาลแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมจะโฟกัสแล้วก็ทำหลังจากนี้ไปในปีนี้นะ ก็คือการที่ นะครับ ผมจะมาทำการสรุป นะครับ พอออกมาจากโรงพยาบาลปุ๊บ ผมจะทำการสรุปทันทีนะครับว่า วันนี้นะครับ ได้ทำการแบบ ได้แค่ไหนยังไงบ้างนะครับ คือแบบ ทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปก็ หลังจากที่เราเสร็จงานจากโรงพยาบาลหนึ่งโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะครับ บริษัทจะมีระบบหนึ่งที่เรียกว่า ซี อาร์ เอ็ม ในการเก็บข้อมูล ผมก็จะพยายามเก็บข้อมูลทุกครั้ง นะครับ ทุกครั้งที่ออกจากโรงพยาบาลนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ลืม แล้วก็จำได้ว่าครั้งต่อไปเราจะต้องเข้ามาทำอะไรกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้บ้าง นะครับ ประมาณนี้ตั้งใจว่าจะทำให้ได้ทุกครั้งนะครับ หลังจากออกโรงพยาบาลจะต้องสรุปทุกทุกงานนะครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเฟลไปแล้วโรงแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าอีกวันนี้ตั้งเป้าหมายว่าจะไปทั้งหมดสามโรง ไปดูกันว่าอีกสองโรงที่เหลือเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง บาย และตอนนี้ผมก็มาถึง นะครับ โรงพยาบาลที่สองนะครับ คือโรงพยาบาลกำแพงเพชร นี่เอง นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าแดดนี่แรงมาก อันนี้คือด้านหลังของโรงพยาบาลกำแพงนะ ซึ่งเป็นแม่น้ำ ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นแม่น้ำอะไรนะ แต่ก็ค่อนข้างสวยนะครับผม ดีมากนะครับ เดี๋ยวสักประมาณตอนบ่ายๆนะ ผมก็จะเข้าไปทำตามภารกิจนะครับ ที่จะต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นจะเฟลอีกไหม เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ บอกเลยฮะว่าเฟลเหมือนเดิมกับโรงพยาบาลกำแพง <laughs> เซ็งเลยนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นตากต่อเลยนะครับ โอ้โหวันนี้ทรหดมากนะครับ จากนครสวรรค์ ไปคลองลางไปกำแพงแล้วกำลังจะขึ้นตาก ขอให้ขอให้ตากเราทันนะ โอเค let's go ไป มาถึงตากแล้วนะครับ อยู่ที่สาธารณสุขตากนะครับ มารุ้นกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้ย เฮ้ย ง่วง ไป อืม ได้งบมาครับ ไป โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ทำตอนนี้อยู่ที่สจจังหวัดตากนะครับ แล้วก็มีแพลนที่ว่าจะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ คิดว่าบรรยากาศน่าจะดีมากๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูข้างบนที่พูดถึงน่าจะเป็นพวกแม่ละมาด แม่สอด พวกพบพระอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูพรุ่งนี้นะครับ ทริปนี้ก็เต็มๆยาวๆเลย สอง วันกะว่าจะวันเดียวแต่เต็มๆยาวๆเลย สอง วันนะครับ ว่าทำงานอะไรกันบ้างนะ โอเค เป็นกำลังใจให้ด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวไปถึงที่พักยังไงเก็บภาพมาให้ดูนะครับผม Let's go แม่ละมาดแล้วครับ แม่ละมาด โอ้โห สุดยอด เพลียมาก ออกจากนครสวรรค์ หก เจ็ดโมง หกโมงครึ่ง ตอนนี้ถึงแม่ละมาดที่เวลาประมาณ หกโมง สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาที Very good สุดยอดไปเลย ครับ แต่ก็เนี่ยเพราะว่าบังเอิญไปเจองบที่ เอ่อ สสจ.ตากครับ ก็เลยเดี๋ยวแผนมันเปลี่ยนได้หมดนะครับ เอาเป็นว่าทีมบอกว่าไม่ได้ทำคลิปไลฟ์สไตล์มานาน ก็คือแบบอันนี้คือจัดหนักๆเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เป็นรีสอร์ทนะครับ โอ้ อากาศดีมากนะ ตรงอยู่ในเขาเลยนะครับ ดูท้องฟ้า โอ้ ครับ แล้วที่นี่ราคาถูกนะครับ อันนี้แค่ สี่ร้อย บาทเองนะครับ นี่ ก็ใช้ได้อยู่ ตามนี้ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีตอนมีเย็นเย็นเอ่อสักทุ่มหนึ่งมีประชุมต่อกับทีมนะครับ ก็หนักหน่วงกันเลยทีเดียวสำหรับเดือนนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปอัปเดตกันว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้าง บ๊ายบาย เย้ สวัสดีอีกวันหนึ่งครับ อื้อหือ อากาศดีมาก นี่นี่นี่อาหารเช้าเลี้ยง เดี๋ยววันนี้จะต้องไปท่าสองยางแม่ละมาดแล้วก็พบพระ เสร็จจากนี้กลับนครสวรรค์ครับ Let's go จะมีหมอกหน่อยๆด้วยนะ โอ้โห ตอนเช้าผมตื่นมานะครับ <laughs> ก็มีคนพาวัวพาพาวัวมาวิ่งอะไรแบบเนี้ย ดีจัง อันนี้ที่แม่ละมาดนะ ว้าว อากาศดีมากครับ อันนี้กำลังจะไปท่าสองยางนะ ถึงแล้วครับ โรงพยาบาลท่าสองยาง โอ้ยหมอกลง โอเค ตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลท่าสองยางแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงบ้างตลอด สอง วันที่ผ่านมา อันนี้เป็นโรงแรกนะ แผนของวันนี้คือจะไปท่าสองยาง พบพระ แล้วก็แม่ละมาด Let's go ก็เสร็จที่โรงพยาบาลท่าสองยางนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้คุยโปรเจกต์สำคัญสำคัญไปกับเขานะครับ แต่ว่างบปัจจุบันเนี้ยน่าจะตามไม่ทันแล้วนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นอะไรที่สรุปได้ว่าในงบของจังหวัดกำแพงกับจังหวัดตากเนี่ยผมน่าจะมาช้าเกินไปนะครับ โอเค แต่ว่าในส่วนของท่าสองยางเนี้ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องระบบเข้ามาเกี่ยวนะครับ อาจจะอาจจะมีโอกาสที่จะขายในครั้งต่อไปได้นะครับ เป็นงานระบบใหญ่ โอเคสำหรับตอนนี้นะครับ จะต้องไปลุยต่อที่โรงพยาบาลแม่ระมาดนะครับ ขับกลับไปอีก เพราะเมื่อคืนเรานอนที่แม่ระมาดเนาะ ตอนนี้ขับกลับไปอีกชั่วโมงหนึ่งเพื่อจะไปถึงแม่ระมาดนะครับ เสร็จจากแม่ระมาดเราจะไปพบพระต่อ อุ้ย ถึงแม่ระมาดแล้วครับ ถึงแม่ระมาดแล้ว โอ้โห โรงพยาบาลใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อว่า อันนี้เป็นปีแรกๆที่ผมมาวิ่งที่ตากนะ โรงพยาบาลอำเภอแต่ละโรงพยาบาลในจังหวัดตากคือแบบดูดีมากนะ แบบดูดีมากนะครับ โรงพยาบาลใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้ของดี โอเคนะครับ โอ้ อากาศ อากาศดีนะครับ แต่ว่าที่ท่าสองยางอากาศจะดีกว่า อ่า นี่ลงมาอยู่แม่ระมาดแล้ว นี่ โอ้ เขามีครบเลยอ่ะ แล้วก็ดูหรูหราไฮโซมากเลยนะ ที่แม่ระมาดเนี่ย ดูฮะ และตอนนี้ก็เสร็จไปอีกที่หนึ่งคือที่โรงพยาบาลแม่ระมาดนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างทาง ออกมาจากโรงพยาบาลแวะกินข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าน่าจะเฟลนะครับ ทั้งจังหวัดกำแพงแล้วก็ตากนะครับ ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กับการลงทุนครั้งนี้นะ <laughs> ก็คือเมื่อวานเนี่ยถ้าจากต้นคลิปเลยเนี่ยก็คือออกเดินทางจากนครสวรรค์ตั้งแต่หกโมงครึ่งมาจบที่แม่ระมาดเมื่อคืนนี้นะครับ มาถึงที่พักเนี่ยหกโมง หกโมงครึ่งตอนเช้ามาถึงหกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ สิบสองชั่วโมงเต็มๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เสร็จในช่วงเช้าของวันนะครับ ที่แรกท่าสองยางที่สองแม่ระมาด และกำลังจะไปที่วังเจ้า ทีแรกกะจะไปพบพระ แต่ดูแล้วจาก จี พี เอส เอ่ยอะไรเอ่ย แล้วก็ความเสี่ยงความคุ้มเนี่ย จากการวิเคราะห์แล้วเนี่ย น่าจะไม่คุ้ม น่าจะไปพบพระ ก็เลยเราไปวังเจ้าก่อนดีกว่านะครับ ไปวังเจ้านะครับ แล้วก็วังเจ้ามันจะติดกำแพงแล้วนะครับ ไปวังเจ้าเสร็จปุ๊บก็กลับกำแพงแล้วก็ไปนครสวรรค์นะครับ เพื่อที่จะว่าเออเซฟเราด้วย แล้วก็เอ่อดูจากการประเมินเบื้องต้นนะ ประมาณนี้ โอ้โห ก็ เพลียเหมือนกันนะครับใช้พลังเยอะเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็เพื่อเพื่อทุกคนนะก็อยากให้ได้ได้เห็นว่าการทำงานจริงๆแล้วมันเป็นประมาณไหนแต่ยังไงเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลวังเจ้าโรงพยาบาลที่สามของวันที่สองนะครับโอเค let's go ไป
และตอนนี้ผมก็ถึง โรงพยาบาลวังเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่สามของวันนี้ นะครับ ตอนนี้ก็โดยเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสามนะครับ ก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายของวันนี้เพราะว่ามากกว่านี้คือไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่า จากนี้ไปก็คือมันก็จะหมดเวลาการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ และที่สำคัญวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ก็ยิ่งทำให้เขาอาจจะยิ่งรีบกลับบ้านกันอะไรประมาณเนี้ยไปลุ้นกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมที่โรงพยาบาลวังเจ้า let's go
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จบจากโรงพยาบาลวังเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ลูกค้ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรใดทั้งสิ้นยังแต่ยังมีโอกาสนำเสนอนะครับ เสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับ ก็เมื่อกี้นั่งสรุปงานแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็สรุปเสร็จก็เนี่ยกำลังจะเดินทางกลับนครสวรรค์นะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวไปเจอกันที่นครสวรรค์แล้วกันนะครับ โอ้โห ทริปนี้นี่คุ้มมากๆนะครับสำหรับผู้ฟังได้เห็นเต็มๆเลยนะครับ ช่วงทำงานหนัก เป็นยังไงบ้าง สองวันนี้เดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ นอกจากนี้ขับรถเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ การเดินทางเนี่ยกี่กิโลเมตร ตั้งแต่เมื่อวานจนถึง ตั้งแต่เมื่อวานออกจากบ้านจนถึงวันนี้ที่กลับไปถึงบ้านใช้เส้นทางเท่าไหร่ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ไปเจอกันที่บ้าน บาย Yeah ถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้ my god <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปต้องต้องเก็บของนะครับ ต้องเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พอพอกลับมากลับบ้านมาเนี่ยก็จะทำการเก็บของจัดของนะครับ ของที่เอาไปพวกเสื้อผงเสื้อผ้าเอาลงไปในบ้านนะครับ จะได้แบบพอถึงเวลาจะได้แบบไม่ลืมอะไรเงี้ยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังนะครับ อย่างที่บอกไปว่าใช้เวลาใช้เขาเรียกว่าใช้จำนวนทั้งหมดอ่ะ เอ่อกี่กิโลขับไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงตอนเนี้ย จนถึงเนี้ยห้าโมงครึ่งของอีกวันหนึ่งนะครับทริปนี้สนุกมากนะฮะเดี๋ยวเอาไปสรุปให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับโอเคเจอกัน
โอเคนะครับเราก็ถึงบ้านแล้วนะครับมาสรุปให้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่ง ก็ผมก็นั่งเขียนไว้แล้วนะครับว่าเราไปทั้งหมดเนี่ย ประมาณ หกเจ็ด จุดนะครับจากบ้านเราไปจนถึงตอนนี้เอ่อก็ คำนวณออกมาแล้วทั้งหมดประมาณร่วมเจ็ดร้อยโล สองวันนะครับก็ในงานทั่วไปมันก็โอ้โหดูโอ้โหดูเยอะจังนะครับแต่สำหรับผู้แทนเครื่องมือแพทย์นะครับหรือว่าสายงานแบบนี้เนี่ย บอกเลยว่าปกตินะครับบางทีต้องวิ่งข้ามจังหวัดเพราะว่ามีงานอะไรประมาณนี้นะก็เรียกได้ว่าเต็มเต็มทริปนี้เต็มเต็มเลยนะครับทุกคนก็จะได้เห็น process การทำงานโดยประมาณคร่าวๆวิธีการทำงานจริงๆว่าเป็นยังไงบ้างโอ้ยกว่าจะเอาร่างมาถึงเซตตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับก็ฮึบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะได้ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการทำงานสายเครื่องมือแพทย์เขาเรียกว่ามันมีช่วงที่เราวิ่งงานกันหนักนะครับแล้วก็จะมีช่วงที่เราผ่อนกันบ้างนะครับเพราะว่างบประมาณมันไม่ได้ลงมาตลอดนะครับมันลงมาปีละ สองสาม ครั้งนะครับเราก็ต้องใช้เวลาในตรงเนี้ยในการจัดการตัวเองให้ดีแต่ว่าช่วงเนี้ยมันหนักจริงๆเราก็ต้องวิ่งหนักจริงๆนะครับมันมีอย่างที่ผมบอกมันก็อาจจะมีช่วงผ่อนบ้างบางครั้งผมก็นั่งทำงานอยู่ที่บ้านเพราะว่าจะต้องนั่งสรุปนั่งโทรหาลูกค้านั่งสรุปสปงสเปคอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีก part หนึ่งละกันสำหรับวันนี้ก็สรุปไปแล้วกันว่าทั้งหมดสองวันเนี่ยประมาณหกร้อยแปดสิบแปดกิโลหรือคร่าวๆก็ตีถ้าเจ็ดร้อยโลแล้วกันสองวัน ทุกท่านคิดเห็นเป็นไงบ้างครับโอ้เจ็ดร้อยโลสำหรับใครบางคนอาจจะมากนะครับสำหรับสองวันแต่ก็นั่นแหละครับลองคอมเมนต์กันมาละกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมโนเบลกับช่อง AKP ช่องนี้ด้วยละกันนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับทุกคนนะครับถ้าเกิดใครว่าสนใจไว้อยากจะพี่เบลมันทำยังไงอะไรคอมเมนต์บอกกันมาละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไป จะเกี่ยวกับอะไรนั้นค่อยว่ากันแต่ถ้าเป็นคลิปไลฟ์สไตล์บอกตามตรงครับเพลียเหมือนกัน <laughs> โอเค เจอกัน let's go.